บางครั้งการสื่อสารสำหรับงานเลี่ยม ผิด หรือว่าสื่อสารกันไม่เข้าใจอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดสำหรับงานเลี่ยมขึ้นได้ค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งเคสนะคะ ตัวอย่างที่วันนี้ลูกค้าได้ส่งกำไลมาให้ซอได้ชมกันค่ะ จากด้านบนที่เห็นตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วมันจะต้องอยู่ด้านใต้กำไลนะคะ คือจะต้องเป็นยันที่อยู่ด้านใน และในส่วนของด้านในจะต้องออกมาอยู่ด้านนอกนะคะ ในการเลี่ยมกำไล ซึ่งถือว่าลูกค้ารู้สึกว่าเฟลมากๆสำหรับส่งเลี่ยมที่อื่นมาแล้ว เขาเลี่ยมให้มาผิดๆแบบนี้เลยอยากจะ modify ใหม่ทั้งหมดค่ะ โถโถ ก็ลูกค้าตั้งใจเลี่ยมมาแล้ว แล้วก็ทนใส่มาตั้งนาน แล้วก็ใส่แบบที่มันแบบผิดๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าเลยได้โอกาสที่อยากจะให้ทางร้านช่วย modify ให้ใหม่เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ด้วยตัวเรือนของกำไลนะคะ เป็นขนาดที่มีไซส์เล็กมากๆ แล้วก็กำไลนั้นเวลาเลี่ยมไปแล้วเนี่ยอาจจะมีร่องรอยของการเลี่ยมแบบเดิมๆมาอยู่บ้างนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยอย่างแรกเลยก็คือการรื้อกรอบเก่าออกก่อน แล้วก็ดูความเสียหายนะคะ แล้วก็ขัดชุบอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นตัวเรือนใหม่ก่อนค่ะ โดยจะยังคงคอนเซปต์นะคะ ที่ใกล้เคียงแบบเดิม เนื่องจากร่องรอยแบบเดิมมา มันจะมีความรอยขีดข่วนบ้างเบาๆนะคะ หรือว่ารอยแบบที่ถูกทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นจะหลีกเลี่ยงรอยต่างๆนะคะ ให้มัน โดยการใช้ทองปิดไว้นะคะ โดยการเปิดอักขระเท่าที่จะทำได้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็เห็นความเป็นสีทอง แล้วก็ทำหัวบัว แล้วก็แกะลายเล่นดีเทลให้สวยงาม ดึงความที่เป็นจุดบกพร่องนะคะ ให้มันดูน้อยที่สุด แล้วนำความเด่นของงานเลี่ยมทองชิ้นใหม่ของเราที่ออกแบบมาเนี่ยให้มันดูสวยงามขึ้นไปอีกค่ะโดยไอเดียของซอก็คือจะเน้นที่หัวบัว แล้วก็ความเป็นตัวเรือนของเงินนะคะ ที่อยู่บนผิวด้านบน แต่จะเปิดอักขระนะคะ ที่อยู่ข้างใต้ที่เป็นรอยจาน แล้วก็ชื่อยันอักขระต่างๆเนี่ยที่อยู่ด้านในให้เห็นทั้งหมดเลย โดยจับขอบทั้งวงค่ะ แล้วก็จะแกะลายเป็นจุดๆ เพื่อให้ดูสีเงินเรียบๆให้มันดูเด่นขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่งรายการนี้ถือว่างานเลี่ยมไม่ยาก แต่การแก้ไขจากงานที่มันผิดพลาดมาแล้วทำให้มันกลับมาดีได้ในสภาพที่ใกล้เคียงกับแบบเดิมเนี่ยถือว่าจะยากกว่างานเลี่ยมค่ะ ก็จัดมาได้สวยแบบประมาณนี้เลยค่ะ กรอบทองเก่านั้นนะคะ ก็สามารถนำมาตีเทิร์นหักลงกันได้หากเปอร์เซ็นต์ทองไม่ได้ต่ำมาก ก็สามารถหักลงกับที่ร้านได้อีกด้วยค่ะ ยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงกับห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวง เลี่ยม ซ่อม ครบ จบในที่เดียว เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ หยุดทุกวันพุธ ปักหมุดมาที่ปทุมธานี แล้วเจอกันค่ะ